กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พ้อคือเก่าช่องรินสาวอุบลพี่น้องบ่ได้ลงคลิปมาสองเดือนกว่ากับพี่น้องจ๋าอืมสลินบ่ได้ลงคลิปมาสองเดือนกว่าแล้วโทรศัพท์ของสลินโตนน้ำพี่น้องก็เอาไปซ่อม เอาไปซ่อมมาแล้วก็แล้วก็เอาไปเป่าเอาไปหยังอะพี่น้องก็บ่เซาก็ได้ได้ออกโทรศัพท์ใหม่จ้ะพี่น้องอืมออกโทรศัพท์ใหม่แล้วก็พอดีก็พักการทำคลิปไปเนาะเนาะสองเดือนเลยสลินก็สิได้มาลงคลิปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสลินบ่ทันได้ผ่าน เหลืออีกอยู่พันกว่าค่ะพี่น้องพันกว่าพันกว่าชั่วโมงพี่น้องจ๋าโอ๊ยเฮ็ดยากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ลงคลิปชั่วโมงก็บ่เดินพี่น้องถ้าบ่ลงคลิปชั่วโมงก็บ่เดินให้ลงแต่คลิปสั้นชั่วโมงก็บ่เดินให้พี่น้องอืมสลงคลิปสลินลงแต่คลิปสั้นอืมแล้วก็เอาอาศัยเอาอั่นคลิปให้แฟนถ่ายให้นะคลิปสั้น <laughs> เอามาลงให้จั่งซี้นะแล้วออกโทรศัพท์มาใหม่แล้วก็สิพยายามสิมาลงคลิปอยู่ตรงช่องยูทูบเนี่ยพี่น้องอืมค่อยๆลงไปเนาะอาทิตย์ละอาทิตย์หนึ่งลงจักสามคลิปก็พอเนาะพี่น้องเนาะอืมคลิปสั้นแหน่คลิปยาวนำหยังซี้นะพี่น้องอันหว่างเดือนว่างหั้นนี่หว่างเดือนเมษาหั้นบ่ได้กลับบ้านแฟนสลินเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยได้มาทำงาน ตอนนี้สลินอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เด้อพี่น้องเด้อย้ายลงมาได้ได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องย้ายมาได้หนึ่งเดือนแล้วเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ อากาศอยู่นี่ก็ดีพี่น้อง อากาศอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ดีมาก แต่มันร้อนร้อนพี่น้องต้องมีหมวกใส่พี่น้องนี่ๆซื้อหมวกมาไว้ท่าใส่หน้าแหล่หน้าดำหมดพี่น้องอยู่กรุงเทพขาวๆมาอยู่นี่ร้อนแดดเลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็สู้คือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อพี่น้อง ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดมา แต่ว่าสลินก็ขอโทษที่บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง <laughs> บ่ลงคลิปให้ได้เบิ่งบางเทื่อก็ท้อเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็ท้อเนาะเออเฮ็ดคลิปไปก็บ่ผ่านจักเทื่อบ่แม่นสี่ปีห้าปีแล้วบ่เฟซอั่นบ่แม่นเฟซนะ อั่น ยูทูบของสลินนี่ก็ได้ เออบ่ผ่านจักเทื่อหมู่เขาผ่านไปหมู่เขามีเวลาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะสลินเคยไลฟ์สดตอนอยู่บางแคพี่น้องไลฟ์สดไปหยังชั่วโมงสลินบ่บ่เดิน เออ ชั่วโมงสาวรินบ่เดิน แล้วเป็นหยังเวลามาเฮ็ด อั่น มาถ่ายคลิปลง ชั่วโมงที่เราสะสมเก็บ เก็บนั้นมันผัดเดิน เออ สาวรินบ่รู้ว่าเป็นหยัง สาวรินจอบเบิ่งอยู่เดะ บ่มาจอบเบิ่ง จองช่วงนั้นเพิ่นบอกว่า มี อั่น พวก อั่น ผู้ที่เพิ่นผ่านแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่ามาให้สาวรินนั่นไลฟ์สดเช้า เที่ยง แลงว่าซั้น เช้า เที่ยง แลง เช้า เที่ยง แลง มื้อซุนั้นสาวรินก็เช้าว่าเปิดถิ้มไว้เลยเพิ่นว่า เปิดถิ้มไว้ สาวรินก็เปิดถิ้มไว้เช้า เออ แบบว่าทักทายกันตอนเช้าแล้วก็ อั่น มาชมบ่อนเฮ็ดงานของสาวรินเนาะ สาวรินก็ว่าไป เออ บัดนี้รอบสองมาเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่ล่ะ ไลฟ์อีกเทื่อหนึ่ง ก็มาให้กำลังใจกันตอนเที่ยง สาวรินก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เปิดไว้ อั่น พอยามว่างก็ไปส่อง ก็ไปตอบ คุยกับหมู่ คุยกับ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี อั่น คุย เข้ามาคุยนำก็คุยนำเนาะพี่น้องเนาะ รอบค่ำมาก็หลังกันกินข้าวแล้ว หลังจากเราถ่ายคลิปลง คลิป อั่น ยาวแล้ว อืม อาบน้ำอาบในแล้วก็มาถ่ายคลิป ถ่าย อั่น ไลฟ์สดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง บัดนี้ จอบเบิ่งอยู่เป็นเดือน เฮ็ดอยู่เป็นเดือนพี่น้อง เดือนกุมภานั่นล่ะ เฮ็ดอยู่หมดเดือน อั่น ชั่วโมงบ่ขึ้นให้เดะ ชั่วโมงบ่ไหลให้ เออ บ่ บ่ขึ้น มาขึ้นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง เออ แต่ว่าสาวรินเฮ็ด อั่น คลิปลง ถ่ายคลิปสิบนาทีขึ้นไปนี่พี่น้อง สิบนาทีขึ้นนี่เป็นหยังคือ อั่น ชั่วโมงคือจั่งไหลดีกว่ากัน เออ ไผรู้บอกสาวรินแหน่เด้อพี่น้อง สาวรินก็ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ พวก อั่น เอื้อยอ้ายเพิ่นก็ผ่านไปหมดล่ะ <chuckles> พี่กาแฟเพิ่นก็สิถามหาแหล้วเนาะ โอ๊ย สาวรินหายไปไส รินสาวอุบลหายไปไสเนาะ รินสาวอุบลก็มาพักผ่อน <chuckles> พักหัวสมองคราวหนึ่ง เออ บ่ผ่านก็ช่างหัวมันเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย สิส่องไปนี่ล่ะ ว่าสิได้ไปถ่าย อั่น สปป.ลาวก็บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งซ้ำ บ่ได้เมือซ้ำพี่น้องจ๋า ก็เลยได้ลงมาอยู่นี่ล่ะ ประจวบคีรีขันธ์นี่ มาชมธรรมชาติ มาชมภูเขา โอ้ แสบตาเด้อพี่น้องบ่เป็นหยัง สิได้ซื้อแว่นตามาใส่ล่ะบ่ไหว แดดแรงพี่น้องอยู่นี่แดดแรงหลาย คันบ่เฮ็ดงานก็ย้ายคือกำปอมนี่พี่น้อง อยู่นี่จักสิอยู่ได้จักเดือน อือ ตอนนี้อยู่ได้เดือนหนึ่งแล้ว เดือนที่สองนี่สิครบสองเดือนบ่สิได้ย้ายอีกพี่น้องนี่ ขอให้ครบเดือนที่สอง เพราะว่างานมันบ่ค่อยมีนะพี่น้อง งานใหญ่ใหญ่นั่นแบบ อั่น บางแคน่ะมันบ่ค่อยมี มีแต่งานน้อยน้อย อันนี้ก็เฮ็ดไหล่ทางค่ะพี่น้อง ทำไหล่ทาง โอ้ ตาสาวรินคือมาซูบซูบแท้ ถูกแดดแสงแดดพี่น้อง แดดมันแรงหลาย อืม ทีนี้ก็มานั่ง ก็มาเลยมาบอก เอฟ ซี บอก เอฟ ซี ทุกคนว่าจะลงคลิปแล้ว ให้กำลังใจสาวรินแหน่จ้าเด้อ ให้กำลังใจสาวรินนำแหน่จ้า ให้กำลังใจรินสาวอุบลนำแหน่เด้อ อันบางคนก็มาแนะนำเด้อพี่น้องว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดช่องใหม่ <laughs> คือบ่เริ่มเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ก็เริ่มจากศูนย์คือเก่า ตอนนี้เหลืออีก <coughs> พันสี่ ชั่วโมงเอง ถ้าฟังเด้อน้อง พันสี่ ชั่วโมงเอง <chuckles> เออ ช่วงว่างหั้นนี่ก็หนีไปเฮ็ดช่องฟ้ามาพี่น้อง เฮ็ดยากยากช่องฟ้าก็ดาย กฎเกณฑ์กฎนั้นกฎนี้หลายแรง ให้เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เออ เราก็เมื่อยเนาะ ให้เราว่าไปสร้างปฏิสัมพันธ์ซุมื้อ แต่เช้ายันดึก โอ๊ย หิวนอนหลับคาโทรศัพท์ก็ปานนั้นพี่น้องจ๋า <chuckles> อั่น อยู่ในยูทูบเราก็จั่ง ช่องยูทูบเราก็จั่งบ่ได้ปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์เรา เราก็เข้าไปให้กำลังใจเขา อือ ก็แค่นั้น บ่ได้ว่าไปไถหน้าเฟซ แต่เช้าตื่นขึ้นมาไถหน้าเฟซ ว่างก็ไถหน้าเฟซ เที่ยงก็ไถหน้าเฟซ เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงไถหน้าเฟซพี่น้องเอ๊ย ข้อยล่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยว่าท้อล่ะพี่น้อง ทางนั้นก็ดาย อืม ทางนั้นก็ไปเปิดใหม่ ก็เลยว่า เออ ว่ามื้อนี้มา ขอมาลง อั่น คลิป ของอ้ายยูทูบเพิ่น ห่าอ้ายยูทูบเพิ่นดันอีกแหน่จักเด้อจักเทื่อเด้อ อ้ายยูทูบดัน อั่น สาวรินแหน่เด้อ สาวรินก็สิส่ง อั่น คลิปยาว อั่น อาทิตย์ละสามเที่ย <laughs> อาทิตย์ละสามเที่ย อือ เพื่อบ่ เพื่อ อั่น เปิดค่าการมองเห็นให้กันเนาะ สาวรินก็ดาย มีเวลาสาวรินก็สิลงให้ค่ะพี่น้อง ลงไว้ลงไว้ให้คนเบิ่งเนาะ คันมีคนมาคอมเมนต์เราก็ตอบคอมเมนต์เขาไปตามปกตินั่นล่ะ อืม เราบ่ต้องไป แบบว่าซีเรียสหลาย คิดหลายก็ปวดหัวสมองซื่อซื่อเนาะพี่น้องเนาะ การทำคลิปเราก็ คอนเทนต์เราก็บ่มี เราก็ถ่ายแต่ชีวิตประจำวันเรานี่ล่ะ คอนเทนต์สาวรินก็ดาย อืม ถ้าเราเมือบ้านแม่นอยู่ ทุกสิ่งเป็นคอนเทนต์ได้หมด อืม การเฮ็ดอยู่ การเฮ็ดกิน การหาอยู่หากินเป็นคอนเทนต์หมด เขาบ่ได้บอกว่าเราบ่ให้เราถ่ายเด้อพี่น้องเนาะ อั่น ทางยูนี่ ทางอ้ายยูเรานี่ถ่ายได้หมด ถ่ายลงวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน การใช้ชีวิตประจำวัน วิถีชาวบ้าน วิถี อั่น คนเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ว่าก็แล้วว่าแต่ไผว่าสิ เพิ่นสิดันไผไปฮอดไสจั่งซี้นะ สาวรินก็ เออ ก็แม่นความเลาอีหลีล่ะ ผ่านยาก ผ่านยากก็ช่างหัวมัน ว่าแต่ อั่น ให้ได้ผ่าน บัดนี้สิได้เปลี่ยนแผนเด้อพี่น้อง ว่าสิได้ไป สปป.ลาวพู้นล่ะ สิงหา อืม สิงหาว่าสิได้ไปยามย่า อั่น สงกรานต์หั้นบ่ได้เมือยามย่าจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปถ่ายเอาวิถีชีวิต เก็บบักม่วงน้อย <laughs> เก็บบักม่วงน้อย เฮ็ดบักม่วงแผ่นทางพู้นก็บ่ได้เมือซ้ำพี่น้องจ๋า โอ้ เสียดาย อั่น มี มีเหตุอันควรที่ใช้เงินพี่น้องก็เลยบ่ได้ บ่ได้กลับ ก็เลยว่า เออ พอดี อั่น แฟนสาวรินไปแต้ม แต้มพาส ไปเฮ็ด อั่น ไปเปลี่ยน อั่น เป็น อม เอ็ม โอ ยู นะ ก็เลยสิได้มีเวลาไปตรงนั้น ก็เลยสิได้ถือโอกาสว่าไปแต้มแล้วก็สิข้ามไปเลยจั่งซี้นะ ลบมาจั่งมาเฮ็ดงาน จักสิบสี่สิบห้ามื้อเนาะ ไปอยู่พู้น จักเดือนหนึ่งก็ได้ <laughs> อายุจักเดือนหนึ่งพู้น <laughs> จั่งหลบมา ไปถ่ายคลิปเอาให้จุกจุกไปเลย ลงมันมื้อละสามคลิปก็ได้ตั่วอยู่พู้นเนาะ เออ มื้อนี้ไปหาหอย มื้อแลงมาหาหน่อไม้ มื้อหน้ามาไปทุ่งไปนาพู้น เออ ใช้ชีวิตไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หางัวหาควายพู้นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พู้นมันง่ายเดะ คอนเทนต์หลายเดะอยู่ อั่น บ้านนอกเรา อยู่แฮ่ง อยู่ทางฝั่งพู้นก็แฮ่ง แฮ่งหลาย แฮ่งมีแนวถ่ายหลายพี่น้อง เห็นบ่คนยูทูบเบอร์ฝั่งลาวก็หลาย สายบุญเราก็หลาย อืม แต่ว่าคันสาย อั่น วิถีชีวิตนี่ก็สิบ่หลายดอก ส่วนใหญ่เขาสิเป็นยูทูบเบอร์สายบุญ อืม ช่วยเหลือผู้นั้นช่วยเหลือผู้นี้หยังจั่งซี้นะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้กำลังใจรินสาวอุบลแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สบายดี